Melody Wash ครับวันนี้เรามาอธิบายวิธีการตั้งค่านะครับ ตัวเครื่องจำหน่ายน้ำยานะครับรุ่นนี้นะครับ การตั้งค่าหรือการตั้งสต็อกนะครับ อ่ะเปิดขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมา มันจะมีทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วตรงนี้คือบอร์ดตรงนี้ฮะบอร์ดตรงนี้มันจะมี number อยู่นะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นของ up แล้วก็สต็อกนะครับ อ่ะโอเคแล้วก็สต็อกนะ ทีนี้วิธีการ แบบลัดเนาะแบบลัดแบบลัดก็คือว่าเมื่อเราเติมเมื่อเราเติมน้ำยาเต็มเต็มเขาเรียกเต็มช่องนะ แล้วเราก็จะปรับสต็อกโดยการกดปุ่มสต็อกค้างนะค้างเลยนะ ค้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเรามาดูด้านนอกนะครับ ด้านนอกมันจะขึ้น F แล้วก็มันจะทำการ save นะครับ อ่า
กรุณารับสินค้า
มันจะขึ้น H ยี่สิบหก อย่างนี้นะครับ อันนี้คือระดับเสียงเราไม่ต้องไปสนใจนะครับ ให้เรากดปุ่มสต็อก
ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งครั้ง
ที่ใช้บริการ
นะ สต็อกอีกหนึ่งครั้ง มันก็ทำการ save ตัวเองนะครับ
สวัสดีค่ะ
เท่านี้นะครับเป็นการตั้งสต็อกเสร็จแล้วนะครับอ่ะ ทีนี้นะครับวิธีการตั้งสต็อกแบบ แถวแต่ละช่องก่อนนะ อันนี้คือตั้งสต็อกรวมนะ ปุ่มลัด กดทีหนึ่งมันก็จะตั้งสต็อกรวมทั้งหมด แต่วิธีการตั้งสต็อกทีละขั้นนะครับ ทีละขั้น ท่านต้องกดปุ่ม หมายเลขนะครับ อ่ารอก่อน อ่าหมายเลขหนึ่งนะครับ กดปุ่มทีหนึ่งบรรดูหน้าจอ หน้าจอจะเขียนว่าสต็อกตรงนี้เป็นสต็อกยี่สิบสาม ยี่สิบสามช่องนะครับ ท่านก็กดปุ่ม กดปุ่มตรงนี้ฮะ เพิ่มหรือลดนะครับ เพิ่มหรือลดตรงนี้ สมมติว่าสต็อกมันไปไปไปเหลือสิบนะครับ ท่านก็ต้องเพิ่มเพิ่มกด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  แล้วจากนั้นกดปุ่ม กดปุ่มหมายเลขเดิมของมันอ่ะอีกสองครั้งนะครับ หนึ่ง สอง อ่ะมันก็ทำการบันทึกให้นะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
กรุณาจด
ช่องอื่นๆก็ทำเหมือนกันนะครับ
จำนวนแล้วกด
ประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะครับอ่ะใครที่สงสัยประเด็นไหนสอบถามมาได้ครับ เราจะอ่านวิดีโอแล้วก็ present ให้นะครับ สวัสดีครับ